มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เอาแล้วหมอปลารู้จักกับหญิงที่อ้างถูก เก้าสิบ ล้าน พร้อมเผยนิสัยที่แท้จริง ผู้ใช้ Facebook ช่อง YouTube บ่าวเบียร์ธาตุพนมโพสต์ภาพแล้วก็คลิปลงสื่อโซเชียลนะคะ อ้างว่ามีคุณป้าท่านหนึ่งถูกลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งชุดใหญ่มูลค่า เก้าสิบ ล้านบาทค่ะ หลังลูกชายค้นกระเป๋าเพื่อจะขโมยเงิน แต่ไปเจอลอตเตอรี่ ห้า ใบมูลค่า สามสิบ ล้าน อ้างว่าขึ้นเงินไปแล้ว หกสิบ ล้านนะคะ ที่เหลือจะขึ้นในวันเกิดตัวเองคือ สามสิบ มิถุนายนนี้ แต่ว่าเพื่อนบ้านเจอพิรุธค่ะ ถ้าถูกจริงทำไมไม่เอาเงินไปไถ่ถอนจำนองบ้านคืน แถมยังปล่อยให้บ้านทรุดโทรมและยังมีหมายจับคดีฟ้องขับไล่ละเมิดศาลตามที่เสนอข่าวค่ะ ความคืบหน้านะคะ ยี่สิบแปด มิถุนายน นายจิรพันธ์เพชรขาวหรือว่าหมอปลาเปิดเผยกับทีวีช่องหนึ่งบอกว่า เคยไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ของนางเปรมมณีที่อ้างว่ามีมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน เมื่อ สองสาม ปีก่อนหลังจากกระแสข่าวดราม่าเรื่องถูกลอตเตอรี่ เก้าสิบ ล้านตนได้พูดคุยส่วนตัวกับคุณป้าเปรมมณีแล้ว เจ้าตัวยืนยันจะออกมาพูดความจริงทั้งหมดในวันนี้ หมอปลากล่าวว่าจากการตั้งข้อสังเกตป้าเปรมมณีไม่น่าจะเป็นคนลวงโลก ส่วนยูทูบเบอร์ที่ไปถ่ายทำที่บ้านป้าเปรมมณีนั้นรู้จักกันแค่หนึ่งวันเท่านั้น โดยลูกชายป้าเป็นคนพามาจึงตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นคอนเทนต์ไหม แต่ยอมรับว่าอาจจะเป็นการสร้างกระแสให้กับคนบางกลุ่ม ป้าเปรมมณีแกเป็นคนดี เป็นคนไม่มีพิษมีภัย เคยทำพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับพระเครื่องสมเด็จ แล้วก็พระเหรียญต่างๆ รู้ไหมว่ายูทูบเบอร์คนนี้เมื่อก่อนถ้าจำไม่ผิดเขาเคยตามติดชีวิตคนคนหนึ่งที่เป็นข่าวโด่งดังมาก ป้าบอกว่าจำไม่ได้ นายจิรพันธ์ได้กล่าวค่ะ ทางด้านเพื่อนบ้านนะคะ กล่าวว่ายังไม่ทราบว่าคนที่อ้างตัวว่าถูกลอตเตอรี่ เก้าสิบ ล้านจะออกมาแถลงข่าวชี้แจงข้อเท็จจริงวันนี้ แต่ถ้ากล้าออกมาพูดความจริงก็เป็นเรื่องที่ดีสังคมจะได้ไม่คลางแคลงใจ แล้วก็สงสัยที่มาที่ไปของลอตเตอรี่ทิพย์ด้วย ที่แกเองเอานิ้วมือปกปิดเอาไว้บางส่วน และลูกยังอ้างเจ้าตัวไปกทม แต่มีน้ำมีอาหารมาส่ง และมีพี่สาวนำผัดไทยมาส่งให้ แล้วมันยังไงกันแน่ อยู่จริงหรือไม่จริงเดี๋ยวก็รู้วันนี้ เพื่อนบ้านอีกรายกล่าวว่า ถ้าแถลงจริงตามที่กล่าวอ้างก็อยากให้นำลอตเตอรี่ชุด ห้า ใบ สามสิบ ล้าน ที่บอกว่ายังไม่ขึ้นเงินและอ้างว่าจะไปขึ้นวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ อ้างว่าตรงกับวันเกิดและตรงกับวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันหยุดของสำนักงานกองสลาก ก็ยังมึนงงกับผู้ที่อ้างตัวว่าถูกลอตเตอรี่ครั้งนี้เพราะว่าตั้งแต่เกิดมา และอยู่ในหมู่บ้าน หนึ่งถึงสอง ปี จะเห็นหน้าแค่ครั้งสองครั้งเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ